บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน FC จรัญ FC จรัญครับผม เอามีเลย เดี๋ยว <laughs> ยามดู โชว์ดู โอ้ จั่นคืออ้าปากบ่เมื่อยบ่นี่ ลั่นตัวนึง FC ลั่นหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวนี้จับนี่ก่อน โอ้ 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 ลั่นแล้ว FC ลั่นแล้ว ลั่นเมื่อกี้นี่นะครับผม มายามจั่นครับผม FC ผมก็จะย้ายจั่นลง มาลุ้นกัน ลุ้นกัน ลุ้นกัน FC นะ บอกว่าแห้งเอา แห้งเอา บ่แน่ได้ ลุก บ่มีหยัง ว้าย จั่นหลอก FC หลอก จั่นหลอก ช่วงหลังรู้สึกว่าจั่นไม่ได้ปลาเนาะ เป็นอะไรไม่รู้อะ ช่วงหลังจะไม่มีปลาเลย FC นะ ไม่ค่อยปลาเข้า ไม่เข้าจั่นแล้ว เพราะอะไรไม่รู้นะครับผม ไป ผมจะไปยามบ่วงต่อ บ่วงหนู เขาไม่ได้ยามหลายวันแล้ว เน่า ฮะ เชือกขาดในเลย <laughs> นะครับผม ผมจะไปดูบ่วงหนูผมก่อนนะครับผม โอ้ จั่นตัวนี้มันอ้าปากตั้งนานเลยนะครับ FC เฮ้ย นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูบ่วงหนูนะ FC นะ มื้อที่ 5 แล้วครับพี่น้อง มื้อที่ 5 มื้อที่ 6 แล้ว เก็บแล้วบัดนี้ บ่ไหวแล้วนะครับผม บ่ได้ก็บ่ยัง หรือว่าถืกบ่วงแล้วบ่ยักหนูนะครับผม มันหลายมื้อแล้วนะครับ FC เหรอ ใหญ่คักหนู ใหญ่คักใหญ่นี่ เห็นโตซุมื้อ ลงไปเห็นซุมื้อ แต่ว่าบ่ติดบ่วงนะ บ่วงบ่เข้าบ่วงเฮานะครับผม FC บ่แน่ มื้อนี้อาจสิเข้าก็ได้นะครับผม โอ้ ใส่ละ ใส่ละ ใส่ละหนูละ โอ้ เบิ่งทางแล่นเต็มมันไต่หั่น เออ เดี๋ยวข้ามฝั่งเบิ่งอีกทีนะ ข้ามห้วยไปก่อนนะครับผม ไป FC ข้ามไปดูนะครับผม วันที่ 6 แล้วนะ FC นะ ไม่มีวี่แววว่า คือหนูผ่านทุกวันนะครับผม แต่ว่าเหมือนกับจะรู้ว่ามันมีบ่วงอยู่ข้างหน้านะ FC มันหลีกครับพี่น้อง มันหลีกนะครับผม แน่นอนใช่ปะ บุกมานี่ นี่วิ่งทุกวันนี่หนูนี่ โอ้โห แน่นอนตัว ย้ายดีกว่าครับผม ย้ายใส่ที่ใหม่ดีกว่าครับ นี่ดูทางวิ่งใหม่ๆ เอฟซี นี่ มันขึ้นมานี่ครับ ขึ้นข้างหลังบ่วงนี่ ต้องใส่ตามสูตรเดิมนะครับผม ใส่ให้ห่างจากหม่องหนูอยู่ไว้ อยู่หม่องใดต้องใส่ห่างๆ ไว้นะครับผม นี่ดู นั่งกินนอนกินสบายตรงนี้ แต่ว่าไม่เข้าบ่วงนะ เอฟซี นี่ พอที่จะย้ายนะครับผม ย้ายนะ ตัวนี้ไม่ย้ายนะครับผม ตัวนี้ใส่ตรงนี้ดีกว่า เหมือนกับมันจะรู้นะ เอฟซี นะ <laughs> จะรู้สักแค่ไหน เอา เราใส่ตรงนี้แหละ ไม่ยอม เอฟซี หนูวิ่งจนแปนมาแล้วพี่น้อง พอย้ายที่ นี่วิ่งครับ วิ่งแต่ว่าวิ่งนี่ มันวิ่งขึ้นหลังบ่วงเสยนะ เอฟซี นะ สุดยอดเลย หนูสุดยอดเลย ย้ายก่อน ย้ายที่ใหม่นะครับผม นี่หนูวิ่งทุกวันนะนี่ ดู หนูมีหลายตัวนะ เอฟซี นะ หนูใหญ่ก็มี หนูเล็กก็มี ดูตามอุจจาระมาแล้วนะ เอฟซี นะ พอกันที ย้ายใส่ที่ใหม่ก่อน น่าจะเวิร์กกว่า มัน 6 วันแล้ว เอฟซี นะ พอจะติดแล้วหนูป่านนี้ นี่ อ้าปากปอแปอยู่บ่วง น้องเอ้ย ทำบาปไม่ขึ้นจริง บ่าวไทโส้นี่ โอ้ จั่นตัวนี้ ว่าอยู่ทำไมมันไม่รันสักที เป็นแบบนี้นี่เองครับผม ดูสิ โอ้ สังเกตมาจั่นนี่ไม่เห็นรันสักที เป็นเพราะไอ้นี่นี่เอง นะครับผม เดี๋ยวเคลียร์บ่วงก่อน เอฟซี นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ถือว่าไม่โดนครับ หนูวิ่งผ่านแต่ว่าไม่โดนนะ เอฟซี ครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ